เข้าสู่หน้าร้อนแบบนี้นะครับอาการหนึ่งนะครับที่ผมมักจะเจอในร้านยานะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยชอบมาซื้อยาแก้ปวดไมเกรนนั่นเองนะครับต้องบอกว่าอากาศร้อนเนี่ยครับเป็นสิ่งกระตุ้นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นไมเกรนนะและโรคนี้นะครับการที่รักษาให้หายขาดเนี่ยมันก็ยากมากๆนะเพราะจริงๆแล้วนะครับมันเกี่ยวกับหลายส่วนมากๆเลยครับของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดนะครับสารสื่อประสาทนะครับแล้วก็พฤติกรรมเนาะแล้วก็สิ่งกระตุ้นต่างๆนะครับนอกจากที่เราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงพวกสิ่งกระตุ้น อย่างเช่น พวกแสงแดดความร้อนนะครับเสียงดังแสงจ้านะครับซึ่งพวกนี้นะครับถ้าเราหลีกเลี่ยงเนี่ยก็จะลดความถี่ของการเกิดไมเกรนได้นะครับแต่วันนี้นะครับผมมี 5 วิตามินนะครับที่มาแนะนำว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นไมเกรนนะครับอยากที่จะลดความถี่ของการเป็นนะครับแล้วก็ลดอาการปวดนะครับเวลาเป็นนะครับสามารถใช้ 5 วิตามินนี้นะครับในการดูแลคุณได้ครับวิตามินตัวแรกนะครับก็คือเจ้าตัววิตามิน B นั่นเองนะครับผมแนะนำเป็นวิตามิน B รวมเลยนะครับซึ่งพวกนี้นะครับจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ช่วยลดความถี่ของการเกิดไมเกรนได้นั่นเองนะครับตัวที่2นะครับก็คือเจ้า VITAMIN D นั่นเองนะครับโดยแนะนำให้รับประทานนะครับ 50,000 IU ต่อสัปดาห์นะครับแต่ขอแนะนำนี้นิดนึงครับว่าเจ้าตัว VITAMIN D นะครับผมสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับควรปรึกษาแพทย์นะครับที่ดูแลโรคประจำตัวก่อนนะเพราะว่า VITAMIN D นอกจากที่เขาจะมีการศึกษาว่าเขาช่วยเรื่องของการลดความถี่ของการเกิดไมเกรนแล้วเนี่ยครับเขาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันอื่นๆด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับเจ้า VITAMIN D เนี่ยก็มีการขับออกผ่านตับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องปรึกษาแพทย์ที่ดูแลโรคประจำตัวของเราอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับก็สามารถพิจารณานะครับปรึกษาเภสัชกรปรึกษาแพทย์นะครับให้เจ้าตัว VITAMIN D นะครับเข้ามาดูแลสุขภาพเราได้ครับ กลุ่มที่3นะครับก็คือเจ้าตัว MAGNESIUM นั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับที่เป็นไมเกรนนะครับผมแนะนำเลยนะเจ้าตัว MAGNESIUM นะครับเป็นวิตามินตัวหนึ่งนะครับที่ร่างกายเราเนี่ยต้องการเลยนะครับและหลายๆคนนะครับที่ผมแนะนำไปนะก็กิน MAGNESIUM เนี่ยนะครับก็ลดความถี่ของการเกิดไมเกรนได้อย่างเห็นผลเลยครับโดยตามธรรมชาตินะครับร่างกายเราต้องการ MAGNESIUM นะครับวันละ 500-600 มิลลิกรัมต่อวันนะครับซึ่งเขามีการศึกษานะครับว่าสามารถลดความถี่และก็ความรุนแรงเนาะของอาการปวดนะครับสำหรับคนที่เป็นไมเกรนได้ครับตัวที่4นะครับก็คือเจ้าตัวโคเอนไซม์ Q10 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวโคเอนไซม์ Q10 นะครับมีประโยชน์ที่หลากหลายมากครับนอกจากจะช่วยเรื่องของการชะลอวัยนะครับบำรุงหัวใจนะครับแล้วก็ยังช่วยลดโอกาสการเกิดไมเกรนได้ด้วยนะครับโดยปกติแล้วครับจะแนะนำให้ทานครั้งละ100 มิลลิกรัมวันละ3ครั้งนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถพิจารณาเจ้าตัวโคเอนไซม์ Q10 นะครับมาช่วยดูแลสุขภาพได้ครับและตัวที่5นะครับก็คือเจ้าตัวเมลาโทนินนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเมลาโทนินเนี่ยโด่งดังมามากๆนะครับในช่วง 3-5 ปีเนี่ยเนาะที่เขาเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยเรื่องของการนอนหลับนั่นเองนะครับต้องบอกว่าการนอนไม่พอเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะสำหรับคนที่เป็นไมเกรนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เรานอนหลับดีนะครับมีคุณภาพการนอนที่ดีนะครับโดยการที่ใช้เมลาโทนินเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับก็สามารถช่วยลดโอกาสการเกิดไมเกรนได้นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับเจ้าตัวเมลาโทนินเนี่ยแนะนำให้ทานวันละ3มิลลิกรัมต่อวันนะครับซึ่งแนะนำให้ทานก่อนนอนนะครับเพราะมันง่วงนั่นเองนะทำให้เราหลับสบายนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิตามินทั้ง 5 ตัวนะครับที่จะช่วยลดโอกาสการเกิดไมเกรนนะครับแล้วก็ใครนะครับที่มีเพื่อนมีคนรักนะครับที่เป็นไมเกรนนะสามารถแชร์คลิปนี้ไปได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับ